สวัสดีค่ะ เซลล์เอรถมือ2เกรด A นะคะ วันนี้มีรุ่นไหนบ้างนะที่ขายบอกเลยว่าขายตั้งแต่เก๋งเล็กเครื่อง1,200เก๋งเล็กเครื่อง1,500หรือจะเป็นอันติสเครื่อง1,600หรือจะมาที่รถใหญ่เป็นรถครอบครัว Toyota Fortuner หรือรถตู้นะคะ มีให้หมดเลยนะคะ ใครตามหารุ่นไหนอยู่นะคะ อยากจะได้รุ่นไหนเป็นพิเศษ ทักกันมาได้เลยนะคะ ของเราเป็นบริษัทใหญ่นะคะพิกัดสุราษฎร์ธานีนะคะสี่แยกตาปานนี่เองนะ มีรถเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น4ประตูนะคะ หรือว่า ในส่วนของรถแคป4x4ตอนเดียวโฟวินคอกรั้วเพลาลอยนะคะ มีหลากหลายรุ่นเลย ใครที่กำลังตามหารถมือสองคุณภาพเกรด A อยู่นะคะ ของเราเป็นบริษัทใหญ่ของสุราษฎร์ธานีนะ เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ ยอดจัดก็ได้เยอะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยในส่วนของลูกค้าที่มีประวัตินะคะ เอกสารต่างๆ ในการยื่นนะคะ ใช้ได้หมดเลยขอให้มีที่มารายได้นะคะ สนใจรุ่นไหนอยู่ สามารถนะคะ โทรตรงได้เลยที่เบอร์ 094 598 9256 นะคะ